สวัสดีครับ พบกับทางช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์เนาะ ช่วงบ่ายเพื่อน บ่าย 2 โมงกว่าๆแล้วตอนนี้ โอ้ย <laughs> เผลอถ่ายไปแล้ว เผลอไปนิดหนึ่งแล้ว มีร้านสะดวกซื้ออยู่2ร้านนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเนาะ มาซื้อหูฟังไหนหูฟัง นี่เหรอ อ๋อ มาซื้อหูฟังกล่องทิ้งแล้ว
มันเข้าด้วยนะ
เท่าไหร่ 399 บาท
เนี่ยเดี๋ยวไปดูเลย
โอ้ <laughs> ไม่ได้รีวิวแค่บอกเฉยๆว่ามาทำอะไร <laughs> ซื้อเสร็จแล้ว ปอกออกเสร็จแล้วปอกเปลือกแล้ว <laughs> ปอกเปลือก แกะออกหมดแล้วกล่อง ใช้เร็วจังยังไม่ได้ชาร์จเลย ทำไมเสื้อราคาถูกจังอัน อ่ะมันใช้ได้เหรอพูดถูกขนาดนี้ใช้ได้นานไหม ใช้ได้แป๊บเดียวก็พังมั้ง ตอนนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยว ขายทุกวันยกเว้นเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์เนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แมวนูแมว
ไหนแมว
แมวแมว
โอ้ มาข้างหลังอีกแล้ว แมวหน้าร้านเซเว่น <laughs> ไม่ใช่หมาหน้าเซเว่นนะแมวหน้าเซเว่น
แมวแมว
โอ้ นั่งตัวนี้มาตลอดเลยแมวตัวนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาทักทาย
ฮัลโหล
เหมียว เหมียวมานี่เร็ว มา
กินอยู่อ่ะ
กินอะไร
รู้อะไรอ่ะ
ได้อะไรกิน
เออ
ฮะ
อ๋อ
ได้อะไรกินมาจากไหนใครให้อะไรกินเนี่ย อ๋อ มีอยู่สองตัวแต่อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่ง ตัวนี้ข้ามมาฝั่งไอ้ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ มาเห็นเขาตลอดเลยเขาอยู่แถวนี้แหละ ไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า แมวอ่ะ
อืม
<laughs> เป็นเจ้าของหรือเปล่า หมาไม่ใช่หมา แมว <laughs> แมวเจ้าของร้านหรือเปล่า ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ ชาร์จก่อนเหรอ
ผมจะป่าไปอุ้มเลย
ชาร์จก่อน ทำไมเปิดดังขนาดนั้นไม่หูแตกบ่ <laughs> ให้แมวฟังดูดิ
มันไม่ปัน
<laughs>
ไม่ปัน
อากาศร้อนวันนี้ไม่รู้จะเดินไปทางไหน มีคนมาซื้อขนมด้วย ส่วนใหญ่ก็มาซื้อขนมซื้อน้ำนั่นแหละ
อืม
ร้านสะดวกซื้อเนาะ
ใช่
อันนี้ซื้อหูฟังหมดแล้วไม่ได้กินน้ำหรอก
ก็ชนะอย่างเดียวไง
<laughs> กินแล้วอันนี้กินแล้ว แมวหิวอีกแล้ว ไปแล้ว ซ่อนอยู่ใต้รถ หลบอยู่ข้างรถ นั่นออกมาแล้ว หลบอะไร <laughs> เดินหลบไปเรื่อยๆ กินน้ำหรือเปล่าโอ้กินน้ำ นั่นกินน้ำตรงนั้น โอ้ ไปต่อแล้ว วิ่งเร็วมากเลยนั่นน่ะวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว มันไม่ค่อยเห็นไกลนะ มองไปไม่ค่อยเห็น ปกติร้านนี้ไม่ได้ขายเนาะ ตอนนี้ขายก็เลยนั่งไปทำไม่ได้เลยมองไม่ค่อยชัดเลย ไปแล้ว ดังจัง เบาๆหน่อย <laughs> มองเห็นแล้ว ร้านสะดวกซื้อก็จะขายดีนะเพื่อน คนจะเยอะ รถก็มอเตอร์ไซค์จอดเยอะก็เลยบังนิดนึง เรานั่งอยู่ข้างๆตรงนี้เนาะหลบแดด ฝั่งนู้นมีร้านกาแฟเหมือนกัน มีอยู่หลายร้าน แต่เราซื้อร้านฝั่งนู้นเมื่อกี้ ตรงนี้ จะเป็นสาขาเล็กๆเนาะแต่ว่า ขายมอเตอร์ไซค์มีแค่ร้านหนึ่ง อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพื่อนเพราะว่าจะที่จะเล็กนิดนึง ถ้าหลบรถมอเตอร์ไซค์ก่อน <laughs> รถเยอะเนาะนี่ คนมาหาซื้ออาหารซื้อของกินเยอะมากเลยตอนเย็น มีร้านสะดวกซื้อ อยู่2-3ร้านตรงนี้ แต่ว่า ค่อยๆมีตึกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะตรงนี้ปกติมีแค่ไม่กี่ตึกเนาะ นี่ค่อยๆสร้างอาคารขึ้น ฝั่งนู้นก็มีเพื่อนเนาะ เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ๆมีหลายร้านอยู่ แต่ไม่ได้เดินไป เนาะมาอีกแล้ว มาหาอีกแล้วแมว อยู่ไกลตัวเมืองเนาะเพื่อน เป็นอำเภอเล็กๆเนาะ ของจังหวัดสุรินทร์เรา ขายไม้กวาดอ๋อ เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายเด้อเพื่อนแถวอำเภอขวาวสินรินทร์เนาะ จังหวัดสุรินทร์ ว่าจะไม่บอกพิกัดแล้วแต่บอกไปแล้ว <laughs> อีก1 นาทีเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์อีก1 นาทีเดี๋ยวก็เดินทางกลับเนาะ อันนี้มาทำธุระเนาะก็เลยเก็บบรรยากาศนิดนึง ไปต่อ เดินทางต่อก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าเนาะ ขอเดินทางกลับก่อนเด้อ